ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงครั้งที่พระพุทธองค์ได้ไปแสดงธรรมที่สวรรค์ ก็มีเทวดามานั่งใกล้ๆท่านสองท่านเทวดา พระพุทธเจ้าท่านก็ทูลถามว่า อังคุละ อังคุละเทวดา ถามว่าเมื่อสมัยครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นี้ มีอายุยืน10,000 ปี ได้ทำทานไว้ ได้ทำทานไว้ทุกๆ1 โยชน์หรือ12 โยชน์นี่แหละ ได้ทำทานอยู่ยัน10,000 ปี แล้วก็สิ้นอายุ แล้วก็ได้เป็นเทวดา เหตุไฉนตอนที่ตถาคตมาใหม่ๆ เธอนั่งใกล้อยู่ตถาคต แล้วทำไมตอนนี้เธอถึงเถิบไปอยู่ซะท้ายท้ายเลยอยู่ไกลเลย เทวดาท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่ครั้งที่ท่านได้ทำบุญได้ทำทานอยู่10,000 ปีนั้น ท่านก็รวยก็เป็นเศรษฐี แต่ว่าได้ทำทานกับเขาเรียกว่าปุถุชนที่ไม่มีศีล บุคคลที่ทุศีลที่ไม่มีศีล ทานมันก็ไม่มีอานิสงส์มาก มันก็ไม่มีผลอะไรมาก มันก็เลยเปรียบเสมือนแบบมีวาสนาน้อย คือเขาเรียกว่าอานุภาพมันก็ให้น้อยให้ผลน้อย แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านก็ถามเทวดาอีกท่านหนึ่ง ชื่อว่าอังคุละ อังคุละอะไรนี่แหละ แล้วก็ว่าตอนที่ตถาคตมานั่งใหม่ๆ เธอก็นั่งอยู่ตรงนี้ ยันกระทั่งตอนนี้ เธอก็ยังนั่งอยู่แถวหน้า เธอได้ทำทานทำบุญอะไรไว้หรือ เทวดาท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่า ท่านเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ไม่ได้ร่ำรวยมากอะไรมาก มีโอกาสได้ทำทานกับหลวงพ่อพระอนุรุทธะแค่ครั้งเดียว แล้วก็ได้สิ้นชีวิตลงมา ก็ได้มาเป็นเทวดาเปรียบเสมือนแสงของดวงจันทร์อยู่ในระหว่างหมู่ดาวอะไรอย่างนี้ ก็คือสว่างไสวมีอานุภาพมาก ได้ทำทานกับคนที่มีศีล ได้ทำทานกับเนื้อนาบุญ แม้จะเป็นทานครั้งเดียวก็คือทำด้วยใจเคารพด้วยความนอบน้อมอย่างนี้ เขาเรียกว่าทานในพระพุทธศาสนาทานในท่านที่บริสุทธิ์แล้วอย่างเนี้ย พระพุทธองค์เคยได้ตรัสไว้ว่ามันจะเปรียบเสมือนเขาเรียกว่า ประมาณเท่านี้ก็ไม่ได้ประมาณเท่านี้ก็ไม่ได้คือมันจะประมาณสักเท่าไหร่ก็ประมาณไม่ได้คืออานิสงส์มันมีมาก มันเปรียบเสมือนเนื้อนาดีอย่างเงี้ยเมื่อหว่านข้าวลงไปทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ย ผลผลิตมันจะย่อมดีย่อมอะไรอย่างนี้ ครั้งที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญพระโพธิสัตว์เองอย่างเงี้ย แล้วพระพุทธองค์ก็ได้มาตรัสรู้แล้วพระพุทธองค์ก็ได้รู้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า มีโอกาสได้ให้ทานกับเนื้อนาบุญหรืออะไรต่างๆอย่างนี้ แม้ของที่เรามีน้อยนิดอย่างเงี้ยเราให้ทานไปแล้วเราไม่ได้กินยังจะดีกว่าที่เรากินแล้วค่อยไปให้ทานอะไรอย่างนี้ มันจะให้ความสุขกับเราในภพภายภาคหน้าหรือว่าอัตภาพต่อไปหรือว่าต่างๆเงี้ยมันจะมีอานิสงส์มาก หากถ้าเรากินไปมันก็อิ่มแค่มื้อเดียวหรือก็อิ่มแค่นิดเดียวมันก็ไปขี้ไปอะไรออกหมดแต่ทานที่เราผลผลิตแล้วที่เราได้ลงในเนื้อนาบุญอย่างเงี้ยมันจะมีอานิสงส์มากแล้วก็มีบุญใหญ่มากอันนี้พูดถึงเรื่องบุญนะ แล้วพระพุทธองค์ก็ได้แสดงธรรมต่อไปอีกหลายบทหลายอย่างทั้งอภิธรรมอะไรต่างๆอย่างนี้ ก็จะมีเทวดาที่มาได้ยินได้ฟังเงี้ยบรรลุมรรคผลกัน หลายโกฏ 80,000 กว่าโกฏก็คือโกฏหนึ่งก็เยอะก็มีเทวดาบรรลุมรรคผลกันมาก เพราะฉะนั้น คือการที่เรามีสัมมาทิฏฐิอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีใจเป็นกุศลอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ให้ทานสละบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ได้ตายไปอย่างเงี้ย เราก็จะได้ไปสู่สุคติสู่สุคติแล้วถ้าเรามีโอกาสได้ยินได้ฟัง ในคำสอนในพระพุทธศาสนาเวลาพระพุทธเจ้าท่านไปแสดงอย่างเงี้ยเทวดาก็จะบรรลุมรรคผลกันมากถ้าหากว่าเราไม่ได้แบบเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิที่หมายถึงว่าไปด้วยความดีแต่ว่าเห็นผิดแล้วก็ไปหลงสมบัติอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปเป็นเทวดาด้วยสัมมาทิฏฐิอย่างเงี้ย ก็คือเราจะมีโอกาสเวียนว่ายโมทนาบุญแล้วก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมอย่างเงี้ย อินทรีย์บารมีเราแก่เงี้ยเวลาเราฟังจากพระพุทธเจ้าหรือฟังจากสาวกที่เก่งๆอย่างเงี้ย มันจะสามารถบรรลุมรรคผลกันได้เยอะมากตั้งแต่เบื้องต้นถึงที่สุดอย่างเงี้ยมันก็ไล่ไปตามอันดับอันดับ ให้เราได้เป็นพระโสดาบันอย่างเงี้ยการที่เราจะต้องเวียนว่ายท่องเที่ยวมันก็มีแต่สวรรค์กับมนุษย์สู่สุคติภูมิแล้วอินทรีย์เราแก่เราก็จะสามารถไปพระนิพพานได้ ให้ที่นำเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังให้เรารู้ว่าทานในพุทธศาสนาเนี่ยมีอานิสงส์มาก กับทานที่นอกพระพุทธศาสนาเนี่ยทำอยู่12โยชน์หรือ1โยชน์12กิโลอย่างเงี้ย1โรงทานตลอด 10,000 ปีกับทำทานครั้งเดียวกับในพระพุทธศาสนากับเนื้อนาบุญเนี่ยอานิสงส์มันเทียบกันไม่ได้เลยห่างกันไกลเหลือเกิน หากเรากลับมาเวียนว่ายอยู่อย่างเงี้ยเราก็กลับมาอยู่ในภพภูมิที่ดีตระกูลที่ดีที่ร่ำรวยเขาเรียกว่ามันเนื้อนาบุญ แต่เราจะให้ทานอย่างไรอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยมันให้ทานก็คือเพื่อจะสละความตนี สละความตนีแต่ที่เล่าตรงนี้ให้ฟังคือทานพุทธศาสนามันมีผล แล้วศาสนาพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีการเวลาที่มันสิ้นสุดแล้วบางครั้งอย่างเงี้ยศาสนาพระพุทธองค์ก็คือกว่าพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้แต่ละหนึ่งพระองค์บางทีโลกเนี้ยแตกดับไป30โลก20โลก60โลกกว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์จะสร้างบารมี30ทัศกว่าจะเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์อย่างเงี้ย มันยาวนานเหลือเกิน วันนี้คือเราจะทำทานคำสอนพระพุทธศาสนาก็ยังมีอยู่สมบูรณ์ พระภิกษุสงฆ์ก็ยังมีอยู่สมบูรณ์พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้มรรคได้ผลก็ยังมีอยู่สมบูรณ์ โยมจะปฏิบัติได้มรรคได้ผลตั้งแต่เบื้องต้นถึงท่ามกลางถ้าใครมีศีลพรหมจรรย์อย่างเงี้ยมันก็สามารถถึงที่สุดได้ก็ยังมีอยู่ไม่เคยขาดสายรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น คำตัดของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพระพุทธองค์ตัดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น ศาสนาพระพุทธองค์ได้ประกาศไว้ 5,000 ปีก็ยังคงมีพระอริยะ ที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลอยู่เงี้ยก็ยังมีอยู่มารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นได้ตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้พระพุทธองค์ได้ประทานคำสอนในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาไว้ให้พวกเราอย่างเงี้ย ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นได้ตัวของเราเอง สังสารวัฏนี้ที่เราเดินทางนี่มันยาวนานเหลือเกิน น้ำตาที่เราเสียไปมากกว่าน้ำมหาสมุทรเลือดที่เราสูญเสียไปมากกว่าน้ำมหาสมุทร กว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์กว่าเราจะได้มาพบคำสอนในพระพุทธศาสนานี่ยากแสนยากวันนี้เราได้มาพบได้มาเจอแล้วแล้วเราก็ได้ยินได้ฟังแล้วส่วนที่ท่านยังไม่ได้ยินไม่ได้ฟังแล้วยังไม่ศรัทธาเราก็ไปช่วยอะไรไม่ได้ เราได้ยินได้ฟังแล้วเราน้อมลงมือปฏิบัติให้ถึงที่สุดแม้ไม่ถึงฝั่งก็คือให้มีสุคติเป็นที่ไปแล้วถ้ามีโอกาสได้พบได้ฟังในพระพุทธศาสนาเราก็จะบรรลุมรรคผลได้ ให้เรามารักษาศีล การที่เรามารักษาศีลมันจะมีสัมมาทิฏฐินำหน้า ก็คือไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นมีการงานชอบมีอาชีพชอบ อยู่พอประมาณกินพอประมาณทำตามความสามารถของตนเต็มที่โดยชอบโดยธรรม เรามีศีลเราทำอยู่ในขอบเขตเราเจริญสติอยู่ในระหว่างวันจะเดินอยู่จะยืนอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่ ขยับเขยื้อนทุกอิริยาบถที่เราทำการทำงานให้เจริญสติควบคู่กันไปทำความรู้สึกตัวไปทุกๆขณะ ทำอะไรเราก็อยู่กับตรงนั้นอยู่กับปัจจุบันมันเจริญสติอย่างเงี้ยมันจะไม่ส่งจิตออกไปกับเรื่องต่างๆเขาเรียกว่าสติมันก็จะมีกำลังมันก็จะมีศีลสมบูรณ์แล้วก็สัมมาสติสัมมาสมาธิที่เรามานั่งดูรู้ลมหายใจสลับแบ่งเวลากันไปก่อนนอนหรือตอนก่อนเช้าอย่างนี้ เราจะกลายเป็นศีลสมบูรณ์สติตั้งมั่นสมาธิทรงตัวมันจะอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่กับปัจจุบันมันจะไม่ไปกับอดีตอนาคตเรามาพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริงในแต่ละวันอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลยลมหายใจหมดไปทุกขณะทุกขณะหายใจเข้าก็หมดหายใจออกก็หมดพระพุทธองค์ก็ได้แสดงไว้ว่าบุคคลคนหนึ่งจะมีชีวิตอยู่จำนวนกี่วัน จะมีลมหายใจอยู่ประมาณเท่าไหร่พระพุทธองค์ก็ได้แสดงบอกไว้ละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับบัญชาไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตา มันรู้เห็นตามความเป็นจริงเรามาพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่ารูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นมันไม่มีศีลไม่มีสติไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยมันไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงมันไม่มีกำลัง มันรู้มันก็รู้แต่สัญญาตอนนี้เรามาเดินอยู่ในทางมรรคมีองค์แปดเราเจริญอยู่ตลอดมันพิจารณามันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าชีวิตเราก็แก่ลงทุกวันทุกวัน ไม่นานเราก็จะล้มหายตายจากไปเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน มันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ มันจะวางเรื่องราวสมมติเรื่องราวต่างๆเรื่องหัวโขนเรื่องอดีตอนาคตสรรเสริญนินทามันจะอยู่กับปัจจุบันทำตามสติกำลังก็คือทำความดีละความชั่วแล้วท้ายที่สุดเราก็จะไม่ยึดติดทั้งดีทั้งชั่วเมื่ออินทรีย์บารมีแก่กล้าถึงที่สุดอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆเบา มันวางเบาถึงที่สุดญาณอย่างรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะมีความสุข มันจะเบา มันจะสบาย อัตภาพนี้ก็จะเป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้าย ถ้าเราทำได้ถึงที่สุด เพราะวันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ เราทำเหตุถูก ผลมันย่อมถูก ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน ให้เราน้อมมาปฏิบัติเอาจริงเอาจัง ถ้าเราพอแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ